ตั้งพระภูมิเจ้าที่จะสามารถทำด้วยตัวเองได้ไหมในการที่จะตั้งเจ้าที่ หรือพระภูมิเจ้าที่ถ้าเจ้าชะตามีความรู้ ขั้นตอนในการที่จะ ตั้งก็สามารถทำได้ไม้มงคล มีลงใบไม้รวมถึงดอกไม้ต่างๆแล้วก็แก้วแหวนเงินทอง พิธีกรรมเช่น ตั้งแต่เริ่มต้นการเบิกพระธรณีจนถึงการที่จะ ลง ตั้งศาลการอัญเชิญตายายอัญเชิญพระภูมิเจ้าที่พระชยมงคล ขึ้นไปประทับที่ศาลจนถึงการจบพิธี ถ้าเจ้าชะตามีความรู้เรื่องนี้ และ เลิกก็คือ วัน ยามก็คือเวลา ถ้าเลิกงามยามดีสมพงษ์กับดวงของเจ้าชะตาและคนในบ้านทุกคน สามารถทำได้ครับ แต่ถ้าไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้อาจจะเสมอตัวหรืออาจจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในอนาคตไม่มีความรู้เรื่องนี้แนะนำให้ไปหาผู้ที่ มีความชำนาญหรือว่ารับทำเรื่องนี้มาทำให้จะดีกว่า แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้า